ท่านปออาวุโสผู้แทนท่านนายอำเภอ หัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วน ญาติโยมทุกท่าน สำหรับวันนี้ตามที่ ทุกท่าน ได้รับทราบกันแล้ว รวมเป็นหนึ่งเดียว โครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า โอกาสนี้ เพื่อให้การดำเนินการ ดำเนินการไปด้วยความเรียบร้อย ตามระเบียบที่ถือปฏิบัติของชาวพุทธ อาตมาภาพกับผมใคร่ขอเจริญพรท่าน รองผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนวังสะพุงท่านรองประเวศบุญดักได้เป็นพิธีกรดำเนินรายการขอเจริญพร
ขอเชิญท่านผู้อำนวยการวชิราน่วมเจริญครับ ในฐานะที่ท่านเป็นกองงานเลขา ของโครงการนี้นะครับ ผู้อำนวยการสำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดเลยครับเชิญครับ
นมัสการพระเถรานุเถระค่ะและท่าน ผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ก็อย่างที่ทางประธานฝ่ายสงฆ์ซึ่งได้กล่าวไปแล้วนะคะว่าโครงการนี้มีประโยชน์กับท่านอย่างไรรวมทั้งประธานฝ่ายฆราวาสในวันนี้คือท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านเสน่ห์นนทโชติก็ได้กล่าวรายละเอียดชื่นชมยินดีกับ ผู้มีศีลห้าทุกท่านค่ะในฐานะที่ สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเลยเป็นฝ่ายเลขานุการโครงการนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณ ทุกท่านอย่างยิ่ง ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกัน ได้สร้างพลังของคำว่าบวร บ้านวัด ราชการหรือโรงเรียนให้เป็นที่ประจักษ์ ว่า คำว่าบ้านวัดบวรเนี่ย ได้เกิดขึ้นจริงในจังหวัดเลย สถิติของผู้สมัครเข้า โครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าณวันนี้จังหวัดเลยเราได้ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ เป้าหมายเนี่ยก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน สามสิบ กันยายน แต่ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างยิ่งที่ได้เห็นความสำคัญและได้เข้ามาสมัคร และเชื่อว่าการสมัครเข้าสู่โครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าคงเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆค่ะซึ่ง ในระยะที่สาม กำลังจะเข้าสู่ระยะที่สามก็คือเริ่มในวันที่หนึ่งตุลาสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดและไปสิ้นสุดในสามสิบกันยาสองพันห้าร้อยหกสิบ เราจะขับเคลื่อนไปเรื่อยๆทั้งเชิงคุณภาพ และเชิงปริมาณ ค่ะก็สำหรับวันนี้ต้องขอชื่นชมและขอกราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างยิ่งค่ะ ค่ะ
สาธุนะครับ ท่านวชิราน่วมเจริญนะครับผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเลย ซึ่งท่านก็เป็นสุภาพสตรี นะครับที่ท่านได้นำต้นผ้าป่ามานะครับก็ขอให้ท่านได้ในนามตัวแทนเนาะพ่อใหญ่ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ในนามตัวแทนก็เอาต้นผ้าป่า นะครับไปถวายที่ บนอาสน์สงฆ์ท่านประธานสงฆ์หรือว่ารูปใดก็ได้นะครับที่นั่งอยู่แถวหน้านะครับเสร็จแล้วก็หลังจากนั้นก็ค่อยจะได้ ให้ทางฝ่ายประธานฆราวาสถวายจตุปัจจัยทายธรรมนะ นะครับสำหรับคำถวายนั้นก็ท่านประธานก็ได้นำกล่าวไปเรียบร้อยแล้วครูโรงเรียนบ้านวังสะพุงนะครับ ก็ได้มาเป็นตั้งต้นไม่ทันแต่ว่ามีเป็นปัจจัย นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทก็ถวายไว้ตรงนั้นเลยก่อนนะครับถวายไว้เลยก่อนนะครับ ครับถวายไว้เลยนะครับโอเคนะครับ ครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับของโรงเรียน บ้านวังสะพุงเครื่องไทยธรรมนะครับโอเคครับ
ขอการ จากคณะสงฆ์ทุกๆรูป และก็ขอเจริญพร ญาติโยม ท่านสาธุชนผู้ใจบุญทุกๆท่าน วันนี้ เราทั้งหลาย ได้มารวมกันทำบุญ ที่วัดศรีอุดมวงศ์ หลวงพ่อมาวันนี้ทุกปี เพราะว่าเจ้าวาดวันนี้เป็นผู้หนักแน่นในการปฏิบัติธรรม จัดปฏิบัติของการปฏิบัติธรรมทุกปี ปีนี้อำเภอวังสมก็เอาวัดศรีอุดมวงศ์เป็นศูนย์ รวมศรัทธา เพราะฉะนั้น พี่น้องผู้ใจบุญทุกๆท่าน นักปราชญ์ท่านกล่าวว่าคนจะทำบุญได้เพราะอาศัยอะไร ท่านตั้งคำถาม คนจะทำบุญได้เพราะอาศัยศรัทธา คุณสมบัติของชาวพุทธมีอยู่สี่อย่าง หนึ่งศรัทธาสัมปทาถึงพร้อมด้วยศรัทธา สองศีลสัมปทาถึงพร้อมด้วยศีล สามจาคะสัมปทาถึงพร้อมด้วยการบริจาคทาน สี่ปัญญาสัมปทา เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยปัญญามีความฉลาดรอบรู้ อันนี้เป็นคุณสมบัติของชาวพุทธ พี่น้องที่มาทำบุญในวันนี้ เราเป็นชาวพุทธ ถ้าเขาถามว่าคุณสมบัติของชาวพุทธมีกี่อย่างอะไรบ้าง ต้องตอบเขาให้ได้ ถ้าตอบเขาไม่ได้เขาว่าโง่ ถือศาสนาไม่รู้เรื่องศาสนา มีศรัทธาสัมปทามีศีลสัมปทามีจาคะสัมปทามีปัญญาสัมปทา สี่ข้อนี้เป็นคุณสมบัติของชาวพุทธ ศาสนาอื่นเขาก็มีคุณสมบัติเหมือนกัน เขาก็ถือปฏิบัติ อย่างเคร่งครัดของศาสนาแต่ศาสนา เราเป็นชาวพุทธ ถือศาสนามาตั้งแต่บรรพบุรุษปู่ย่าตายายของเรา เราก็จะต้องรักษาปฏิบัติให้ถูกต้อง และก็สอนลูกสอนหลาน ให้เขามีศรัทธาให้เขามั่นคงในศาสนา เพราะว่าที่พึ่งของคนนั้นมีสองอย่าง ที่พึ่งภายนอกกับที่พึ่งภายใน ทรัพย์สินเงินทองก็ของเงินตาเลือกสอนและนาสามีปัญญาบุตรธิดาบิดามารดา เป็นที่พึ่งภายนอก ส่วนที่พึ่งภายในหมายถึงทานมัยศีลมัยภาวนามัย ที่พึ่งภายนอกกับที่พึ่งภายในอย่างนี้ประเสริฐที่สุด นักปราชญ์ท่านตรัสว่าที่พึ่งภายนอกก็ดีที่พึ่งภายในก็ดี แต่ที่พึ่งภายในเนี่ยประเสริฐที่สุด เพราะว่าที่พึ่งภายนอกไม่ได้ตามเราไปปรโลก มีลูกแสนรักมีเมียแสนดีมีแสนแม่แสนประเสริฐพ่อแม่แสนเลิศ ตายแล้ว ไม่ได้ไปตามกันถ้าเราไม่ทำความดีร่วมกัน แต่คุณงามความดีทานมัยศีลมัยภาวนามัยเนี่ยที่เราทำอย่างนี้ จะได้เป็นอนุกามินีติดตามเราไป โลกหน้า เหมือนเงาตามตัวเพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายมาทำบุญในวันนี้ ก็จะได้อานิสงส์แห่งบุญ อานิสงส์แห่งทาน จะทำให้เราเป็นผู้มีโภคสมบัติ อานิสงส์แห่งการรักษาศีลจะทำให้เราเป็นคนรูปสวยรูปงามไม่อัปรักขิเลไม่พิกลพิการ อานิสงส์แห่งการภาวนาใหม่ ก็จะทำให้เรามีปัญญาดี รูปสวยรวยทรัพย์นับด้วยปัญญาเป็นคุณสมบัติของชาวพุทธที่ดี พี่น้องทำแล้วก็จะได้สงตามที่กล่าวมาแล้วนั้น ดังนั้นในฐานะที่อาตมาเป็นประธานสงฆ์ได้มาร่วมศรัทธาเจ้าภาพทำบุญในวันนี้ จึงขออนุโมทนา ขอให้พรให้พี่น้องทุกท่านทุกศรัทธา ให้มีความสุขความเจริญเพียบพร้อมด้วยจตุรพิธพรใจทั้งสิบประการคือยุวนาสุขาภระ พร้อมไปด้วยไปผ่านคุณสารสมบัติพิพัฒนามงคล สมบูรณ์ผลผลและเสียงพึงประสงค์ทุกประการต่อจากนี้ไปพระสงฆ์ก็ใจพรเป็นภาษาบาลีตามธรรมเนียมก็จะท่านรับพรสืบต่อไป ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวเมไวโตทินังเปสานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมังคิปเมวะสมิจโต สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนราโสยถามณิโชติโสยถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร
โก เวนัสตุมาเต ภาวะวันตาราโย สุขี ติพายโกภาวะอภิวาทนาสิริสเนจังโบทาปจายโนจาตารโอธรรมาวะทันติอายวันโน สุขัง ภาลังรัตนตยานุภาเวนรัตนตยเตชะสาโตกโรกาภย เวราโสกาสาตุจวาตวะอเนกาอันต ยาปิเวนาสันตุอาเสสโตจยสิติตนะ ลาวังโสเตวะกยังสุขัง สิริอายุจวานุจา โพเตจยสวาสตวะสาจายโยจเจวะเสติภวันตุเตภวตุสะ มังคลังละอันตุสะปเทวตาสาภาพุทธา นุภาเวนัสตะโสติภวันตุเตภวตุพระมังคลังละ ตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุเวนัสทธาโสติภวะ เตภวตุสัพพมังคลารากันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต